สวัสดีค่ะทุกคน จะบอกว่าตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่ที่งาน The Other Side Street Food Festival 2023 นะคะ อยู่ที่นี่เราอยู่เรามากันค่ะทุกคนค่ะ ปีนี้นะคะเป็นงาน Thai food ปี 2023 จัดที่ Liljeholmen นะคะ Stockholm สวีเดนค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพามาดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงเนาะทุกคนค่ะ จะพามาดูบรรยากาศ ด้านหลัง อันนี้เขาเปิดเพลงไทยนะ ก็คืองานส่วนใหญ่จะเป็นงานแบบอาหารนานาชาติงานอาหารเรียกว่างานอาหารดีกว่า แต่เราก็อาหารส่วนใหญ่จะเป็นอาหารไทยทั้งนั้นนะคะ ทุกคนค่ะส่วนใหญ่เนาะที่บูธยาวไปถึงนี่เลย แล้วก็บรรยากาศตรงนี้จะดีมาก เป็นบรรยากาศ เรียกว่าบรรยากาศริมน้ำนะคะ ริมน้ำให้ดู บรรยากาศริม ให้ดูบรรยากาศริมน้ำไปเริ่มตั้งแต่แรกนี่เราจะเห็นธงไทยกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นไหมเห็นทุกคนเห็นเปิ้ลไหม แล้วก็ที่มานี้ก็จะเป็นทั้งเรียกว่ามีทั้งส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนๆพี่น้องคนไทยแล้วก็คนต่างชาติคนสวีเดนก็เยอะค่ะ นี่ถ้าใครมานะคะ จะบอกว่าที่จอดรถมีเพียบเลยนะ ใครมาที่ Liljeholmen ไปจอดฝั่งนู้นได้เลย ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำนะคะ นิดนึง นี่แล้วก็อันนี้เป็นบริเวณ ริมแม่น้ำนะคะ ริมแม่น้ำบรรยากาศดีมากทุกคน อันนี้ตรงเรือใคร แล้วก็อันนี้เป็นเริ่มดูร้านไทยก่อนก็จะเป็นร้านเครปนะคะบรรยากาศร้านเครป ร้านเครปขนมเค้กขนมเบื้องโตเกียวขนมเต็มเลย คริปปี้เครปแน่นี่ค่ะ แล้วก็จะมาเป็นยำแหนมยำแหนมส้มตำค่ะทุกคนค่ะตำไทยตำปูยำแหนม เพียบเลยแล้วก็นี่ไส้กรอกอีสานไส้อั่วอันนี้เราอยู่ที่ไทยแลนด์ใช่ไหมไม่ใช่เราอยู่ที่สวีเดนนะคะ นี่เราอยู่ที่สวีเดนนี้เมนูลาบหมูข้าวมันไก่หมูย่างจิ้มแจ่ว น้ำเก๊กฮวยน้ำลำไยน้ำมะตูม นี่เลยค่ะ ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติคนสวีเดนก็ซื้อกันเยอะเลย อันนี้เวลาตอนนี้ก็เวลาเกือบบ่ายโมงนะคะ ก็งานจัดถึงตั้งแต่เที่ยงไปจนถึง 2 ทุ่มเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้วันเสาร์เนาะแล้วก็ใครที่มาวันนี้ก็ยังไม่ว่างมาวันนี้ก็มาพรุ่งนี้ได้ หรือใครมาทันวันนี้ก็มาได้ตลอดยาวไปถึง2 ทุ่มเลย แล้วก็อันนี้ผัดไทยค่ะทุกคนค่ะ ผัดไทย อุ๊ยน่ากินมากเลย ผัดไทยปอเปี๊ยะอะไรอย่างนี้ ผัด ส่วนใหญ่ก็คือจานละ100 โครนเท่าที่เห็นนะคะ อันนี้ที่นั่งก็เพียบเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็นี่ชานมไข่มุก bubble milk tea อันนี้เราก็สั่งไปแล้วนะคะ สั่งชาไทยไปแล้วหนึ่งนะคะ ชาไทยชาเขียว แล้วก็อันนี้เรากินไปแล้ว2ชุด3ชุดไส้กรอกอีสานไส้กรอกอีสานข้าวเหนียวอันนี้คือดีงาม ไส้กรอกอีสาน นี่บรรยากาศข้างหลังนะคะ จะเป็นริมน้ำฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดนัดเหมือนกันนะคะ ตลาดนัดทุกๆวันเสาร์นะคะ แต่นี่งานไทยจะมีแค่เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ทุกคนไม่ได้มีบ่อยนะ อันนี้เป็นเครปนะคะ เมนูเครปจะเยอะหน่อยหมูยองพริกเผา แล้วก็มี ซาลาเปาอ๋อนี่มีขนมปังเย็นด้วยทุกคนค่ะ อันนี้จะให้ดูมีอะไร ข้าวเหนียว
เนี่ยมากับพี่ยีนกับลูก
กินข้าวเหนียวมะม่วงก็มี อันนี้เป็น ผลไม้รวมเป็นข้าวเหนียวมะม่วง ผลไม้ค่ะผลไม้ แล้วก็มีร้านก๋วยจั๊บด้วยนี่เรากินแล้วร้านเอ็มม่าพาแซ่บ ขออนุญาตอัดวิดีโอค่ะ นี่ร้านเอ็มม่าพาแซ่บ นะคะเอ็มม่าพาแซ่บก๋วยจั๊บอร่อยมากนะคะ ใครมานี่ต้องลองก๋วยจั๊บที่นี่เลยนะคะ นี่ร้านเกือบสุดตรงนี้นะคะสีชมพูนี่น้องเอ็มม่าพาแซ่บค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือมาม่านี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเมนูไทย อันนี้ก็จะอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นชามละ100คนก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ น่าทาน นี่ส้มตำก็มีค่ะครกใหญ่ๆกันไปเลย โอเค ก็นี่นะคะ บรรยากาศประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ นี่ของกินของขายเต็มเลย ไปไหนอันนี้พามาดู ไปไหนลูก น้องเซ ไปนี่ก่อน น้องเซกับพี่อาริสไปไหนคะ พี่น้องเซไปไหน เซมานี่มานี่ นู่นไปนู่นค่ะ ลูกอีฉัน ลูกไปเล่นนู้น นี่นะคะ ก็เรานั่งกันอยู่ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่นี่นะคะ เราอยู่บริเวณลานจะมีดนตรีสดอยู่นะ แต่ยังไม่มานะ โอเค
ยายทางอะไรอย่างนั้นละมั้งทางตา
แล้วก็
ทางยายทางย่าหนู
นี่นะ ใครมางานก็มาได้นะคะ เจอกันค่ะทุกคนค่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกินอันนี้ก่อน เรากินเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ก๋วยจั๊บ เดี๋ยวเจอกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนี่บรรยากาศงานก็ยังมีอยู่นะ แล้วก็วันนี้อากาศดีมากนะคะ แดดดี แล้วก็ลมดี ลมดีคือไม่ได้ร้อนไม่หนาวใส่เสื้อนี่เดี๋ยวต้องถอดออกแล้ว เริ่มร้อนละ อากาศประมาณสักประมาณ 18 องศา 18-19 องศานะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ Liljeholmen อยู่แบบในเมือง Stockholm ก็สามารถนั่งมาได้ไม่ไกลจากสถานีรถไฟ Liljeholmen หรือว่าถ้าเกิดมาแล้วก็ ถ้ามีรถขับมาแล้วก็จอดรถไว้ฝั่งตรง ข้างๆแม่น้ำเลยก็มีที่จอดรถด้วยนะคะ โอเค